หน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ รูปแบบการวิจัยกึ่งทดลอง การวิจัยกึ่งทดลองนะคะ เป็นการวิจัยที่นำเอาวิธีการวิจัยเชิงทดลองมาปรับใช้ค่ะคุณนะคะ ซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวแปรภายนอกที่มีอิทธิพลต่อผลของการทดลองได้นะ แล้วอย่างไงครูก็คืออย่างนี้ค่ะ บางทีนะคะ ผู้วิจัยอาจจะมีความประสงค์ที่จะควบคุม เพราะว่าต้องการที่จะให้การทดลองมีสภาพที่ใกล้เคียงกับสภาพที่เป็นอยู่จริงๆนะคะ ใช่ไหมนะคะ ทีนี้ในลักษณะของการดูตรงนี้นะคะ รูปแบบของการวิจัยเนี่ยจะเป็นยังไง เราสามารถที่จะจำแนกได้เป็น สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะคุณ รูปแบบที่หนึ่งค่ะ กลุ่มเดียววัดหลังการทดลองนะคะ การวิจัยรูปแบบนี้นะคะ ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นเลยนะ เพื่อที่จะให้สิ่งตัวอย่างกับกลุ่มตัวอย่างแล้ว วัดสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวนะ ภายหลังการทดลอง รูปแบบการวิจัยนะคะ จะออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ ดังภาพที่คุณเห็น กลุ่มทดลองนะคะ เราจะให้ X แล้วก็จะมีลูกศรชี้ไปที่ O นะ วิธีการวิจัยและครูเป็นแบบไหน รูปแบบการวิจัยกึ่งทดลองจะมีวิธีการวิจัยอยู่ สาม ระดับขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกค่ะกำหนดกลุ่มตัวอย่างเข้าสู่การทดลอง วิธีการวิจัยขั้นตอนที่สอง ให้สิ่งตัวอย่างกับกลุ่มตัวอย่างนะ แล้วก็วิธีการวิจัยขั้นตอนที่สามค่ะ วัดหรือสังเกตตัวแปรตามหลังการทดลองนั่นเองนะ แล้วรูปแบบการวิจัยกึ่งทดลอง มีแนวการวิเคราะห์ข้อมูลยังไง เข้าเป็นแบบนี้ค่ะ การใช้สถิติพื้นฐาน เช่น เช่นอะไร สถิติพื้นฐานที่เราเข้าใจกันดีนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเน้นความถี่ถูกไหมมีค่าร้อยละอ่ะมีมัชฌิมเลขคณิตถูกปะมีมัธยฐานฐานนิยมนี่แหละค่ะ หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ การอภิปรายผลการทดลองนะคะ กลุ่มนี้ แล้วก็จะเป็นการอภิปรายผลที่ได้รับจากการวิเคราะห์ผลการวัดหลังการทดลอง ซึ่งไม่เป็นการอภิปรายเชิงเปรียบเทียบนะนะคะ นี่คือแนวทางของเขา แล้วก็ข้อดีของรูปแบบการวิจัยเชิงกึ่งทดลองนะคะ ก็มีนะคะ นั่นก็คือเป็นรูปแบบที่นำไปใช้ได้ง่ายเลยนะ รูปแบบเชิงกึ่งทดลองได้ง่าย มีข้อจำกัดไหม เราแบ่งข้อจำกัดได้เป็นสองอัน ข้อหนึ่ง ข้อจำกัดของเขาก็คือการวิจัยรูปแบบนี้เนี่ยนะคะ จะไม่มีการวัดก่อนการทดลองทำให้ไม่สามารถที่จะศึกษาความเปลี่ยนแปลงของกลุ่ม และยากที่จะสรุปผลได้ว่าเกิดจากสิ่งทดลองใดนะ ข้อจำกัดของรูปแบบการวิจัยกึ่งทดลองข้อที่สองค่ะ ก็คือการวิจัยรูปแบบนี้เนี่ยจะไม่มีการสุ่มตัวอย่าง ไม่มีการควบคุมตัวแปรภายนอก เพราะฉะนั้นค่ะผลที่วัดหรือสังเกตได้เนี่ยอาจจะเกิดตัวแปรภายนอกอื่นๆก็ได้ รูปแบบการวิจัยกึ่งทดลองค่ะ มีการนำไปใช้ได้สามกรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งเป็นการวิเคราะห์รูปแบบนี้นำไป ใช้เพื่อหาข้อมูลพื้นฐานสำหรับปัญหาวิจัยในขั้นสูงต่อไปค่ะการนำไปใช้ข้อที่สองค่ะผลที่ได้จากการวิจัยรูปแบบนี้นะคะไม่ควรใช้เป็นข้อสรุปที่แน่นอนควรใช้เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการศึกษาค้นคว้าต่างไปเท่านั้นค่ะและการนำไปใช้ข้อที่สามนะคะการวิจัยรูปแบบนี้สามารถนำไปใช้ในการวิจัยเชิงประเมินการวิจัยเชิงพัฒนาแต่ทั้งนี้นะคะต้องระมัดระวังการสรุปเชิงเหตุผลด้วยนะจ๊ะแบบที่สองค่ะกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองหน้าสองร้อยห้าสิบแปดนะคะการวิจัยรูปแบบนี้ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างเพียงกลุ่มเดียวค่ะโดยมีการวัดหรือสังเกตก่อนและหลังการทดลองค่ะเพื่อผู้วิจัยสามารถกำหนดจากการวัดทั้งสองครั้งมาเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามรูปแบบการวิจัยจะเป็นดังนี้นะคะก็จะมีกลุ่มทดลองมี โอ หนึ่ง มีลูกศรชี้ไปที่ X แล้วก็มีลูกศรชี้ไปที่ โอ สอง นะคะวิธีการวิจัยยังไงครูเกี่ยวกับรูปแบบที่สองวิธีการวิจัยรูปแบบที่สองกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองค่ะมีวิธีวิจัยแบ่งออกได้เป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่หนึ่งค่ะวิธีการวิจัยข้อที่หนึ่งคือกำหนดกลุ่มตัวอย่างเข้าสู่การทดลองนะแล้วคุณก็ต้องใช้วิธีการวิจัยขั้นที่สองลำดับต่อไปคือให้คุณจัดหรือสังเกตก่อนการทดลองค่ะและวิธีการวิจัยข้อที่สามนะคะให้คุณให้สิ่งทดลองกับกลุ่มตัวอย่างนะคะและวิธีวิจัยข้อที่สี่ค่ะก็คือให้คุณวัดหรือสังเกตตัวแปรตามหลังการทดลองนะคะแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลของรูปแบบที่สองกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองค่ะคุณจะต้องใช้แนวการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้นะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลโครงการเปรียบเทียบผลของการวัดก่อนหรือว่า โอ หนึ่ง นะคะแล้วก็วัดหลังการทดลองนั่นก็คือ โอ สอง ให้คุณใช้การทดสอบค่า T หรือว่า T-test ประกอบนะคะข้อดีของรูปแบบที่สองกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองเป็นแบบไหนมีข้อดีคือรูปแบบการวิจัยแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่ตรงที่มีการทดสอบก่อนให้สิ่งทดลองจึงสามารถที่จะเปรียบเทียบผลการวัดก่อนและหลังการให้สิ่งทดลองได้ค่ะช่วยควบคุมปัญหาความตรงภายในที่เกิดจากความลำไม่ตรง <laughs> ก็คือความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างและการขาดหายของตัวอย่างด้วยนะรูปแบบที่สองกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองมีข้อจำกัดไหมครูมีแน่นอนค่ะมีแบ่งได้เป็นสองข้อข้อจำกัดข้อแรกค่ะการวิจัยรูปแบบนี้มีข้อจำกัดด้านความตรงภายในที่เกิดจากเหตุการณ์แทรกนะคะวุฒิภาวะและอิทธิพลร่วมระหว่างความลำเอียงนะคะในการเลือกตัวอย่างกับปัจจัยอื่นๆนอกจากไม่มีกลุ่มควบคุมมาเปรียบเทียบด้วยแหละนะข้อจำกัดข้อที่สองค่ะปัจจัยภายนอกอาจมีอิทธิพลต่อความตรงภายนอกได้แก่อะไรครูตัวอย่างอย่างนี้ค่ะปฏิสัมพันธ์ระหว่างการวัดครั้งแรกกับการให้สิ่งทดลองไงการนำไปใช้ของรูปแบบที่สองกลุ่มเดียววัดก่อนหลังการทดลองเป็นแบบไหนนะคะการนำไปใช้จำแนกได้สองกรณีนะคะคุณสามารถที่จะนำรูปแบบนี้นะคะไปใช้ในการวิจัยเชิงพัฒนาและการวิจัยเชิงประเมินได้เลยนะเช่นเดียวกับรูปแบบที่หนึ่งค่ะการนำไปใช้ในรูปแบบที่สองล่ะก็คือคุณต้องระมัดระวังการสรุปผลนะแล้วก็ การนำผลการวิจัยไปใช้คุณต้องระมัดระวัง เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ารูปแบบที่สอง กลุ่มเดียววัดก่อนและหลังการทดลองนี่นะคะ จะมีข้อจำกัดในด้านของความตรงภายในนั่นเอง แล้วก็ความตรงภายนอกด้วยนะคะเขาจะมีข้อจำกัดดังนั้นคุณต้องระวังนะ หน้า สองร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ รูปแบบที่สามค่ะ กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดหลังการทดลองนะคะ การวิจัยรูปแบบนี้นะคะ คล้ายกับรูปแบบที่หนึ่งค่ะ โดยมีการเพิ่มกลุ่มควบคุมขึ้นมา เพื่อเปรียบเทียบตัวแปรตามกับกลุ่มรูปแบบการวิจัยเป็นดังนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มทดลอง X แล้วก็มีลูกศรชี้ไปที่ โอ หนึ่ง ถูกไหมแล้วก็กลุ่มควบคุมค่ะมีลูกศรอย่างเดียวเลย แล้วก็ชี้ไปที่ โอ สอง นะคะ วิธีการวิจัยรูปแบบที่สาม กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดหลังการทดลองจำแนกวิธีการวิจัยออกได้เป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกค่ะ คุณจะต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่ม จากประชากรให้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทดลอง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมนะคะ ขั้นตอนที่สองของวิธีการวิจัยค่ะ คุณจะต้องให้สิ่งทดลองกับกลุ่มทดลองเพียงกลุ่มเดียว ไม่ให้กลุ่มควบคุม หรืออาจให้สิ่งทดลองที่แตกต่างออกไปนะจ๊ะ แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนที่สามของวิธีการวิจัยค่ะคุณ ผู้วิจัยนะคะจะต้องวัดหรือสังเกตตัวแปรตามหลังการทดลองด้วยค่ะ แนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในรูปแบบที่สาม กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดหลังและการทดลองนี่นะคะ จะมีแนวการวิเคราะห์ข้อมูล โดยการเปรียบเทียบผลของ โอ หนึ่ง และ โอ สอง โดยการทดสอบค่า T หรือ T-test ค่ะข้อดีของรูปแบบที่สามนะคะก็คือผลของการทดลองชัดเจนกว่ารูปแบบที่หนึ่งค่ะ เพราะมีข้อมูลจากกลุ่มทดลองมาเปรียบเทียบกันนะ แล้วก็จะช่วยให้คุณหรือว่าช่วยให้นักวิจัย ช่วยให้นักศึกษานะคะ ที่ทำวิทยานิพนธ์เนี่ยทำให้ความตรงภายในดีขึ้นด้วยแหละนะ แล้วก็สามารถที่จะลดปัญหาเกี่ยวกับเหตุการณ์แทรกนะคะคุณ แล้วก็รวมไปถึงอะไรจะไม่มีผลกระทบจากการวัดก่อนการทดลองค่ะ รูปแบบที่สาม กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดหลังการทดลองมีข้อจำกัดไหมมีค่ะจำแนกได้เป็นสองหัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อใหญ่แรกคือการวิจัยรูปแบบนี้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับความตรงภายในที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง แล้วก็ข้อจำกัดข้อที่สองก็คือการวิจัยรูปแบบนี้นะคะ ถ้ากลุ่มตัวอย่างมีขนาดไม่มากพอเนี่ยอาจจะทำให้ขาดความตรงภายนอกได้เนาะ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดของข้อจำกัดนะคะ ของการวิจัยรูปแบบนี้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับความตรงภายในที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้จำแนกออกได้เป็นสามประเด็นด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกคือความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างค่ะ เนื่องจากไม่มีการสุ่มตัวอย่างเข้ากลุ่มทดลอง แล้วก็กลุ่มควบคุมนะคะ กลุ่มตัวอย่างอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่ก่อนแล้วถูกไหมแล้วก็ทีนี้เวลาเวลานั้นเสร็จเนี่ยถ้าเขาเป็นแบบนี้ปั๊บความลำเอียงนี้ค่ะจะมีอิทธิพลต่อผลการทดลองทันทีเลยนะคุณนะรวมไปถึงวุฒิภาวะในข้อที่สองวุฒิภาวะของกลุ่มตัวอย่างค่ะถ้ากลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมมีวุฒิภาวะแตกต่างกันย่อมส่งผลต่อการทดลองแน่นอนนะคะแล้วก็ ข้อจำกัดข้อที่สามนะคะเกี่ยวกับความตรงภายในคือการขาดหายไปของกลุ่มตัวอย่างค่ะเนื่องจากไม่มีการวัดก่อนการทดลองถูกต้องไหมคะทำให้ไม่มีข้อมูลช่วยอธิบายในกรณีที่ผู้ได้รับการทดลองขาดหายไปค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเมื่อผู้ที่ขาดหายไปมีลักษณะบางอย่างที่สำคัญซะด้วยสิเนาะแล้วทีนี้ข้อจำกัดข้อที่สองใหญ่ล่ะเรามาดูที่ตรงนี้นะคะว่าการวิจัยรูปแบบนี้เนี่ยนะคะถ้ากลุ่มตัวอย่างมีขนาดไม่มากพอเนี่ยอาจทำให้ขาดความตรงภายนอกได้แล้วก็ผลของการวิจัยเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้ได้ในวงจำกัดด้วยนะคะกับประชากรที่มีคุณลักษณะคล้ายกลุ่มตัวอย่างเท่านั้นค่ะวิธีการนำไปใช้ของรูปแบบที่สามนะคะจำแนกได้เป็นสามกรณีด้วยกันค่ะกรณีที่หนึ่งคือสามารถที่จะนำไปใช้ในกรณีที่มีข้อจำกัดเกี่ยวข้องกับการสุ่มตัวอย่างต้องใช้กลุ่มต่างๆตามที่มีอย่างต่อเนื่องนะคะจะต้องใช้กลุ่มตัวอย่างตามที่มีอยู่แต่เดิมนะคะการนำไปใช้ข้อที่สองค่ะผู้วิจัยไม่สามารถที่จะวัดก่อนการทดลองได้นะคะอาจเนื่องมาจากเกรงว่าจะมีผลต่อการทดลองนั่นเองค่ะการนำไปใช้ข้อที่สามการนำรูปแบบนี้ไปใช้ควรที่จะมีการศึกษาตัวแปรอื่นๆเพิ่มเติมโดยการนำมาเป็นตัวแปรอิสระเพื่อให้สามารถอธิบายผลการทดลองได้ด้วยนะคะและที่สำคัญตัวอย่างค่ะตัวอย่างของรูปแบบที่สามกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดหลังการทดลองนะคะมีตัวอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านที่ได้รับการตัดถนนผ่านและหมู่บ้านที่ไม่มีถนนค่ะหน้าสองร้อยหกสิบนะคะรูปแบบที่สี่ค่ะกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดก่อนหลังนะคะการวิจัยรูปแบบนี้นะคะจะคล้ายกับรูปแบบที่สามค่ะโดยเพิ่มการวัดก่อนกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมค่ะเพื่อให้สามารถศึกษาการเปลี่ยนแปลงตัวแปรตามก่อนและหลังการทดลองได้อย่างชัดเจนนะรูปแบบการวิจัยจะเห็นดังที่คุณเห็นในภาพนะกลุ่มทดลอง โอ หนึ่ง ค่ะจะมีลูกศรชี้ไปที่ X และก็มีลูกศรชี้ไปที่ โอ สอง ส่วนกลุ่มควบคุมนั้นจะเป็น โอ สาม แล้วก็มีลูกศรชี้ไปที่ โอ สี่ เลยนะคะไม่ผ่าน X ค่ะรูปแบบที่สี่นะคะกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดก่อนหลังมีวิธีการวิจัยแบบไหนจำแนกได้เป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกเลยค่ะเลือกตัวอย่างกลุ่มจากประชากรให้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทดลองและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมค่ะสองนะคะวิธีการวิจัยขั้นตอนที่สองคือให้คุณวัดหรือสังเกตตัวแปรตามก่อนการทดลองนะและวิธีการวิจัยขั้นตอนที่สามค่ะให้นักวิจัยนะคะให้สิ่งทดลองกับกลุ่มทดลองแต่ไม่ให้กลุ่มควบคุมหรืออาจให้สิ่งทดลองที่แตกต่างกับกลุ่มควบคุมค่ะและวิธีการวิจัยข้อที่สามนะคะผู้วิจัยจะต้องเป็นไงเอ่ยให้วัดและสังเกตตัวแปรตามหลังการทดลองด้วยนะคะแนวทางของการวิเคราะห์ข้อมูลของรูปแบบที่สี่ค่ะการวิจัยรูปแบบนี้นะคะสามารถที่จะนำข้อมูลที่ได้จากการวัดก่อนและทดลองมาใช้ในการวิเคราะห์ผลการทดลองด้วยวิธี ใดวิธีหนึ่งดังนี้นะคะจำแนกได้เป็นอันที่หนึ่งค่ะใช้ข้อมูลจากการเปรียบเทียบผลการวัดก่อนการทดลองและผลการวัดหลังการทดลองช่วยอธิบายผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะการเปรียบเทียบผลการวัดนะคะข้อแรกจะเป็นการเปรียบเทียบผลของการวัดก่อนการทดลองค่ะเพื่อดูความแตกต่างก่อนการทดลองโดยใช้การทดสอบค่า ที หรือการวิเคราะห์ความแปรปรวนนั่นเองค่ะข้อที่สองนะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบผลการวัดหลังการทดลองเพื่อดูความแตกต่างการทดลองโดยการให้ค่าทดสอบ T นะคะหรือการวิเคราะห์ความแปรปรวนแล้วก็ข้อมูลเปรียบเทียบข้อที่สามนะคะจะเป็นสรุปผลการทดลองโดยใช้ข้อมูลจากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเมื่อสักครู่นะคะมารวมกันเนาะแล้วก็แนวทางการนำไปใช้ในหัวข้อที่สองใหญ่นะคะจะเป็นกรณีที่ผลการวัดก่อนการทดลองของกลุ่มทดลองนั้นและกลุ่มควบคุมมีความแตกต่างกันค่ะการเปรียบเทียบผลการวัดหลังการทดลองต้องใช้ผลการวัดก่อนการทดลองเป็นตัวแปรร่วมด้วยนะคะโดยใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วมเข้ามาด้วยนะคะรูปแบบที่สี่กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมวัดก่อนหลังมีข้อดีไหมจำแนกได้สองอันค่ะข้อดีข้อที่หนึ่งค่ะการวิจัยรูปแบบนี้มีการวัดก่อนการทดลองทำให้ทราบข้อมูลเนาะข้อมูลอะไรครูข้อมูลพื้นฐานไงคุณจะทราบข้อมูลพื้นฐานนะของใครเอ่ยของกลุ่มทดลองไงคุณนะจำได้ไหมแล้วก็กลุ่มควบคุมด้วยเนาะแล้วก็สามารถคุณสามารถที่จะเปรียบเทียบด้วยนะว่าการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตามเนี่ยมีความชัดเจนเพียงใดนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่สองค่ะถ้ามีการเลือกตัวอย่างในกลุ่มทดลองนะคะแล้วก็กลุ่มควบคุมเนี่ยให้มีคุณลักษณะใกล้เคียงกันมากที่สุดเนี่ยคุณจะใช้วิธีนี้จับคู่ได้นะคะการใช้วิธีการควบคุมทางสถิตินี่นะคะการสรุปเชิงเหตุผลจะทำให้ชัดเจนขึ้นผลการทดลองจะมีโอกาสใกล้เคียงกันกับรูปแบบของการวิจัยเชิงทดลองมากขึ้นด้วยล่ะค่ะหน้าสองร้อยหกสิบเอ็ดนะคะข้อจำกัดมีไหมมีเหมือนกันค่ะการวิจัยรูปแบบนี้นะคะจะมีข้อจำกัดด้านความตรงภายในและความตรงภายนอกในประเด็นต่อไปนี้ค่ะหนึ่งความลำเอียงในการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะเนื่องจากไม่มีการสุ่มตัวอย่างโอกาสที่กลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองนะคะจะแตกต่างกันตั้งแต่เริ่มต้นเป็นไปได้มากเลยนะจะมีผลต่อการสรุปเปรียบเทียบและการทดลองในเชิงเหตุผลค่ะข้อจำกัดข้อที่สองคือปฏิสัมพันธ์ระหว่างการจัดกิจกรรมก่อนทดลองนะคะกับการให้สิ่งทดลองเนี่ยการวัดก่อนการทดลองจะทำให้ผู้ที่ได้รับการทดลองเนี่ยตื่นตัวถูกปะแล้วก็มีความสนใจเรื่องที่ทดลองเนี่ยมากกว่าปกติด้วยนะเนาะแล้วก็ทำไงล่ะเขาก็จะมีผลต่อการสรุปอ้างอิงไปยังประชากรแหละนะการนำไปใช้ละครูมีสองประเด็นจำแนกได้ค่ะการนำไปใช้ข้อที่หนึ่งคุณสามารถนำการวิจัยรูปแบบนี้นะคะไปใช้เพื่อให้อธิบายนะคะผลการวิจัยมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็ผู้วิจัยนะคะสามารถที่จะศึกษาตัวแปรภายนอกบางตัวเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยเนาะการนำไปใช้ข้อที่สองละคุณนะคะมาตรงนี้เลยเขาบอกว่าการวัดก่อนการทดลองนะคะจะแม้จะมีข้อดีที่ทำให้ ทราบข้อมูลพื้นฐานถูกไหมของกลุ่มตัวอย่างนะเพื่อนำไปทำอะไรครูเพื่อนำไปอธิบายไงคุณนะอธิบายอะไรอธิบายเปรียบเทียบผลการทดลองไงจ๊ะจำได้ปะแล้วก็แต่การทดลองนะคะบางประเด็นนะอาจจะทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนได้ก็ได้นะคุณต้องระวังนะที่สำคัญก็จะมีตัวอย่างเนาะตัวอย่างของเขาก็คือในเรื่องของการศึกษาสภาพสังคมเศรษฐกิจของหมู่บ้านที่มีสหกรณ์การเกษตรค่ะ